สวัสดีครับ Vlog PP125 ประจำวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2557 ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปปีนภูเขาฟูจิกับเพื่อนร่วมงานที่บริษัทมาครับ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ไปปีนตั้งแต่อยู่ญี่ปุ่นมา 7 ปีแล้วนะครับ คนทั่วไปเนี่ยสามารถปีนภูเขาฟูจิได้ในช่วงหน้าร้อนเท่านั้น ซึ่งก็คือตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมถึงช่วงต้นเดือนกันยายน เพราะว่านอกจากนั้นอากาศข้างบนจะหนาวเกินไป แล้วก็ไม่ปลอดภัยสำหรับคนที่ปีนนะครับ การปีนภูเขาฟูจิเนี่ยมันก็มีหลายเส้นทางด้วยกันที่สามารถขึ้นไปได้ที่ผมไปนะครับชื่อว่าทางโยชิดะซึ่งน่าจะเป็นทางที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็คนปีนเยอะที่สุดด้วย ผมเดินทางด้วยรถบัสนะครับออกจากชินจูกุแล้วก็ไปถึงที่ชั้น 5 ของภูเขาฟูจิประมาณบ่ายโมง แล้วก็เริ่มปีนกันนะครับ ไปจนถึงชั้น 7 ซึ่งเป็นที่พักก็คือประมาณ4โมงครึ่งนะฮะแล้วก็พักอยู่ที่นั้นสักพักหนึ่งจนถึงประมาณ4ทุ่มแล้วก็ออกปีนขึ้นไปจนถึงยอดอีกนะครับ ปกติแล้วคนที่ไปปีนภูเขาฟูจิเนี่ยก็อยากจะขึ้นไปให้ถึงยอดก่อนสว่าง เพื่อที่จะได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วเพื่อที่จะไปให้ถึงยอดเนี่ยปกติน่าจะต้องออกจากที่พักที่ชั้น 7 ประมาณ5ทุ่มนะครับแล้วก็จะไปถึงข้างบนประมาณก่อนตี 5แล้วก็สามารถได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันที่ผมไปเนี่ยเป็นวันที่ เขาว่ากันว่าคนไปเยอะที่สุดแล้วในฤดูนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ดูแลที่พักนะครับก็เลยแนะนำให้พวกผมออกเดินทางจากที่พักไปตั้งแต่ประมาณ4ทุ่มเพื่อให้ไปถึงยอดก่อนที่คนจะเยอะเกินไปแล้วติดขัดนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเรารีบออกจนเกินไปนะครับทำให้คนไม่เยอะแล้วเราก็ปีนได้เร็วนะครับ ก็เลยทำให้ไปถึงยอดเร็วเกินไปไปถึงประมาณตี 2:30นะครับเลยต้องไปแกร่วอยู่ข้างบนประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งจนถึงตี 5ก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้นนะครับ คือในฤดูร้อนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับอุณหภูมิก็ร้อนพอๆกับที่ไทยเลย 30 องศา 35 องศาขึ้นไป แต่ว่าบนยอดภูเขาฟูจิเนี่ยอยู่ที่ประมาณ0องศา เพราะฉะนั้นหนาวมากนะฮะ แต่สุดท้ายเราก็ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นจากยอดภูเขาฟูจินะครับ คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยและความหนาวที่ต้องทนนะฮะ ทีนี้สำหรับคนที่อยากจะเดินทางมาปีนภูเขาฟูจิจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเรามาดูกันดีกว่าครับ สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือรองเท้านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้รองเท้าดีๆแล้วเนี่ยรองเท้าธรรมดา sneakers หรือว่ารองเท้าผ้าใบธรรมดาถ้าเกิดเอาขึ้นไปผมว่าพังแน่ๆนะครับ ก็ควรจะมีรองเท้าปีนเขาดีๆสักคู่หนึ่งแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่า spats นะครับติดขากันไม่ให้ก้อนกรวดเล็กๆเข้าไปในรองเท้า เพราะลองคิดดูว่าถ้าเกิดก้อนกรวดเข้าไปในรองเท้าแล้วเราต้องปีนขึ้นปีนลงหลายชั่วโมงเนี่ยจะทรมานแค่ไหน ต่อมาก็คือชุดนะครับ โชคดีที่ตอนที่ผมปีนขึ้นไปเนี่ยไม่เจอฝน แต่ว่าคนที่ปีนแล้วเจอฝนเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีชุดกันลมกันฝนดีๆไว้นะฮะ นอกจากนั้นก็ควรจะมีพวกอุปกรณ์กันหนาวด้วยเพราะข้างบนหนาวมาก และสุดท้ายที่สำคัญก็คืออาหารและน้ำนะครับ น้ำนะครับผมคิดว่าควรจะนำไปประมาณอย่างน้อย 1 ลิตรนะครับ ปกติแล้วคนน่าจะเอาไปประมาณ 2 ลิตรขึ้นไปนะครับ แต่ว่ายิ่งเอาไปเยอะก็ยิ่งหนักนะฮะ แล้วก็อาจจะทำให้อยากเข้าห้องน้ำด้วย นอกจากนั้นก็อาหารนะครับควรจะมีอาหารแห้งง่ายๆ เตรียมขึ้นไปให้พอนะครับ เพราะว่าเราออกกำลังตลอดเวลาตั้งแต่ปีนขึ้นไปและตอนที่ปีนลงมาด้วย นะฮะก็ควรจะเป็นพวกอาหารแห้งแล้วก็อาจจะมีผลไม้ที่ร่างกายสามารถดูดซับพลังงานได้อย่างรวดเร็วอย่างกล้วยอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ควรจะกังวลไว้ด้วยก็คือว่า พวกอาหารที่มีหีบห่ออย่างพวกมีซองหรือกล้วยมีเปลือกอะไรพวกนี้นะครับก็จะทำให้เกิดขยะแล้วตั้งแต่ชั้น 5 ตั้งแต่ภูเขาฟูจิชั้น 5 ขึ้นไปจะไม่มีถังขยะให้นะครับเพราะฉะนั้นขยะทั้งหมดเราต้องเก็บมาทิ้งที่ที่พักของตัวเองโอเคครับวันนี้ก็พูดถึงภูเขาไฟฟูจิแล้วก็การปีนภูเขาไฟฟูจิไปแล้วก็ใครที่อยากมาปีนภูเขาไฟฟูจินะครับก็สามารถมาได้นะครับมาให้ถูกช่วงแล้วกันถ้าเกิดมาช่วงฤดูอื่นมาช่วงฤดูร้อนของไทยซึ่งเป็นช่วงมีนาเมษาเนี่ยมาก็ปีนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่นอกฤดูร้อนของญี่ปุ่นก็ต้องมาช่วงกรกฎาสิงหาอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากมาก็มาได้แล้วก็ต้องเตรียมฟิตร่างกายดีๆนะครับเพราะว่าเหนื่อยมากแล้วก็จะทำให้บาดเจ็บได้ง่ายๆด้วยโอเคครับ Vlog PP125 วันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ละกันแล้วเจอกันใหม่นะครับ Vlog PP125 วันอังคารวันพุธเดือนมะนาววันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกมและวันอาทิตย์หน้ากับผมครับแล้วเจอกันครับ